ไป
ท่านประธาน ไปไหนครับ
ไปตกปลา
ไปตกปลา
ไปตามไอ้หมาตัวนี้ ไปดิ
ไปไม่ได้ครับท่าน
ไปไม่ได้
ลืมกุญแจ
ลืมกุญแจ ลืมกุญแจ ลืมกุญแจ ตามนั้น เดินไป เดินไป
ไอ้โทรทัศน์อันนี้ค่ะจะว่าจังหนึ่ง
ปึ๊กเนาะ
ววัดเบิ่งก่อนเนาะเฮ็ดหยังอ่ะ
วัด
บ่แม่นจังซั่นโอ้เออบ่ได้ฮู้เรื่องอิหยัง
วัดเอียง เออวัดจังได๋ซั่นน่ะ
เขาบ่ได้เบิ่งจังซั่นนี่หนึ่งสองสามสี่
โอ้ย
ห้านิ้ว
ทั้งสองคนเลยสมพูดจากติวิธีการเบิ่งเนี่ยโทรทัศน์แบบนี้จากนิ้วเนี่ยมันนับเป็นข้อหนึ่งข้อสองข้อ
ปึกคือกันเบิดนั่นล่ะ